นี่นะครับพาทีมงานมานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับนี่เราก็จะตีนะครับไม้แรกเดี๋ยวผมจะตีก่อนนะครับเดี๋ยวให้เด็กน้องๆตีไม้สองกับเดี๋ยวทำให้น้องอีกอันหนึ่ง โอ้โหตียากด้วยครับ
ต้องตีจากข้างใน มูลี
ถอยนะ เนี่ยไหมต้อง
ตีจากข้างนอก
ไปแล้วหนึ่งไม้
ไอ้กวมเกมไอ้ชิมเกม
อ่ะเดี๋ยวไปทำอีกอันให้ เดี๋ยวให้น้องเขาถือไว้ บอกเองยังปล่อยเองยังปิดหน้าล็อกเปิดหน้าล็อกเป็นปะ
ไหนพี่
ไม่เป็นไรถือไว้เถอะงั้นอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาวัด เพราะถ้าเองมันต้องเปิดหน้าลอกเงี้ย ใช่ไหมเปิดหน้าลอกแล้วเวลาปลาดึงมันก็มันวางเบ็ดได้ไง แต่ถ้าปิดหน้าลอกไว้มันต้องเวลาเยอะปลามันก็ต้องมานั่งปิดอีกทีนึงไงถ้าเองยังไม่เข้าใจเองก็ปิดไว้ก่อน แล้วถือไว้ก่อนหมุน
ก็เคย
นะ นี่นะครับ โอ้โหโคตรหมายธรรมชาติอะนะครับนี่เป็นหลังธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับหลังออฟฟิศ อันนี้เขา เดี๋ยวไปทำให้น้องอีกอันหนึ่งก่อน นี่ มีไม้ด้วยเนี่ยวันหลังเนี่ยเองทำเหล็กง้างแบบนั้นน่ะไว้ แล้ววันหลังพี่มา แต่เองทำงานเองต้องเปิดหน้าลอกนะ เปิดหน้าลอกให้หม้อมันหมุนได้ให้มันดึงได้ หมุนหน้าลอก ไม่ใช่ หมุนอีกฝั่งหนึ่งนะหมุน แม่ถ้าหมุนแล้วก็ดึงดูทางนั้นปิด เห็นไหม ต้องหมุนอีกฝั่งหนึ่ง ดูนะครับวันนี้เราจะได้ปลาอะไรครับ แต่เปิดไว้เยอะๆเลยนะ ถ้ามันดึงเบ็ดไปเองตามกระโดดตามเก็บเบ็ดให้กูด้วยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปทำให้อีกชุดหนึ่ง